บ้านใครที่เลี้ยงน้องแมวแบบผม ขนแมวหลุดร่วง แล้วก็มีกลิ่นอึฉี่ของน้องแมว Xiaomi smart pet care air purifier เครื่องฟอกอากาศตัวนี้ที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับบ้านที่มีสัตว์เลี้ยงประสิทธิภาพในการทำงานเอาอยู่จริง ๆ เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการกำจัดขนสะเก็ดผิวหนัง รังแคที่ลอยในอากาศของน้องหมาน้องแมว เป็นอย่างดีเลยครับ แถมยังดูดกลิ่นอึฉี่ได้อย่างรวดเร็วทันใจ แม้กระทั่งสารก่อภูมิแพ้ต่างๆ เกสร ไรฝุ่นแบคทีเรีย เชื้อโรคต่างๆ หายห่วงในขนาดพื้นที่ที่ไม่เกิน สี่สิบแปด ตารางเมตร กับระบบฟอกอากาศ สาม ชั้น โดยช่องรับอากาศขนาดใหญ่รอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ที่ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการ แล้วก็ทดสอบเข้มงวดด้วย เอส จี เอส กับ ไอ ที เอส ใช้พลังงานต่ำประหยัดไฟนะครับ ควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Xiaomi Home หรือว่าจะ manual ก็ไม่มีปัญหามาพร้อมกับจอ แอล อี ดี ดีไซน์ดูดีมาก ๆ เลยครับ กับราคาน่ารักมาก ๆ ที่ไม่เกิน สามพัน บาท คุ้มค่าคุ้มราคาจัดไปครับ